แล้วก็มีแฟนคลับอย่างเขียนว่า ด่า ว่ายายพูดตอแหล ว่าตอนนี้อยู่เมืองไทยยังมาตอแหลว่าอยู่ต่างประเทศเห็นกินแกงกบแกงฮวกแกงอึ่งอยู่อืมอึ่งที่ไหนอึ่งต่างประเทศมีเหรอกบที่ต่างประเทศมีเหรอฮวกที่ต่างประเทศมีสมัยนี้มันเป็นแบบว่าขายของออนไลน์มันมีเหมือนอยากกินอย่างสั่งมาอืม อืม ยัดสงูหลายอืม ยัดจะเป็นเตาล้านปีไรท่านโลกเขาเนี่ย คนอยู่คอมเมนต์มาด่าอืมคอมเมนต์ให้คนหัวหลอดซื่อๆอืม อีหลีเดีย ขอให้ได้ด่าไว้ก่อนน่ะบ่ขึ้นอย่างไรเนี่ยอืมขายต้องโง่เจ้าของ อืม อืม แซ่บ ก่อนคอมเมนต์คิดก่อนตัวเนาะสมัยนี้มันเป็น สมัยโซเชียลสมัยออนไลน์อืม อยากกินหนังสั่งออนไลน์ได้อืม บินตรงจากไทยเลย ก่อนคอมเมนต์ด่าเขาอ่ะ ด่ายังพูดว่าเป็นคนหลอกลวงเป็นคนโกหกที่จริงอ่ะมันอยู่เมืองไทยมันไม่ได้อยู่ออสเตรเลียหรอกเห็นไหมอืมมันแดกโชว์หัวกบอืมกบอึ่งเขียดเนี่ย อืม ปลาดุกปลาช่อนเนี่ยเห็นไหมอืมมันอยู่ไทยมันโกหกมันหลอกลวงอีเนี่ยว่ะมายัดจะพูดอ่ะ อืมเจ้าของนั่นแหละงู อืมงู งูดักดานงูจากท่านโลกอืมแล้วก็มาว่าเขาทางบ่อายเนาะ อืม เออ ขอให้ได้ด่าไว้ก่อนอืมพวกนี้ พวกจังไร ไฟไหม้หีหมอยอืม อืม แซ่บบ่หิมะ แซ่บ มันกินทั้งจม แซ่บ เอาเด้อ เรียกเป็นตัวแทนจำหน่าย ขนมเส้นแห้ง อืม แต่ไม่มีงานทำไม่มีรายได้ ขันบ่ขี้เกียจบ่อดตายอืม ถ้าขี้เกียจ ขี้ข้านเกียงงานอืม อดตายแล้วจะมาเยี่ยมสมาจมว่าบ่มีเงินใช้ได้บัดนี้ เพราะขี้ข้านนี่อืม มันมีคนซอยเขาเด้ขันห้ามบ่ซอยเจ้าของอืม ขนาดยายพูดยังทำงานเลยเนาะ แซ่บ ผัวว่าเฮ็ดดอก หาเฮ็ด คนชอบไหมรู้สึกว่าเป็น หาแต่แนวเฮ็ด ผู้ลางคนก็ว่า ดูเมียฝรั่งมือเศรษฐีพันล้านเดี๋ยวมือนี่แหละมือคนรวย มือคนรวย มือมันดำมันแหล่เพราะอย่างวะ อันนี้มันแบบว่ามันขุดมาจากขี้ดิน มันขี้ดินมันหลายก็หูบัวหิมะเวลาเขาปอกมันแหล่เห็นปะ เนี่ยปอกเปียกออกแหล่กอดตอดเลยเห็นปะ มันคือหัวปีเลยหัวปีกันเวลาเขาปอกเสียหัวปีนะเวลาเขาปอกโดนมือโดนหนังเมื่อวานก็ปอกหัวปี อืม ก็เล็บดำก็เพราะเป็นยังเขาสะอาดไงมันดำน้ำหัวปีมันดำน้ำอันนี้ซื่อๆนี่ แล้วก็ไปดำหน้าแห่งดำค่ะอืมเห็นปะ ขอให้เขาสะอาดก็โอเค เป็นเมียฝรั่งนะ รู้จักไปทำเล็บมั่งเข้าร้านทำเล็บทาสีเล็บทำเล็บมันบ่เผาเสียดายเงิน เสียบ่ บ่มักทาสีบ่มักเล็บยาว เล็บสั้นๆสะอาดที่มันเป็นดำๆเป็นเห็นบ่มันเป็นอันนี้มันสะมันล้างบ่ออก มันล้างบ่ออกต้องให้รอให้มันรอเวลามันจะอาทิตย์หนึ่งผลมันจะสิออกแต่มือเหี่ยวบ่ นี่แหละมือคนรวยมือคนทำงานเบิ่งเอา ผัวรักผัวหลง อืม บอกก่อน มันเลิศไง แซ่บ อืม แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บ อืม เป็นไง กินเลย ของแซ่บของมัก ตอบข้อความมาท่านอย่าจะได้จะพูดเลย ข้อความหลาย มันมีแบบว่ามีสามสี่เพจพุ่นนะ แล้วก็เข้าไปเพจนั่นแล้วก็เข้าไปเพจนี่แล้วก็เข้าไปช่องนั่นแล้วก็เข้าไปช่องนี่ตอบข้อความมาท่าน ที่ใน message เด้บ่แม่นในอัน วิดีโอเด้ ยังพูดไม่ได้ตอบข้อความในวิดีโอดอกแต่ตอบข้อความใน message ผู้ใดอยากเว้ากับยายชมพู่อันเขียนข้อความมาเด้อข้อความอันเขียนข้อความ message มาเด้อ ข้อความ message มาพี่น้อง บอกโอ้พี่น้องมันสีงาม อืม บอกออกนี่ เห็นบ่ บอกออกเลย สมัยก่อนไปเที่ยวอ่ะพัทยาเนาะพัทยาเขามีขายบัวหิมะนะ อืม บัวหิมะเขาไม่ขายอ่ะหน่วยใหญ่ๆสิยายพูดสั่งกับตัวใหญ่ๆใหญ่ๆอืม หน่วยใหญ่ๆกับประมาณแปดสิบบาทถูก แต่ว่าบัวหิมะซื้อออสเตรเลียนี่แพงได้สิบอกให้ราคา อืมเพิ่นขายเป็นราคาออสเตรเลียเนาะมันมาเพิ่นไม่ได้ขายเป็นราคาเมืองไทย แต่มันก็แบบว่าเขาอยากกินไง ของแซ่บไง ของแซ่บของอร่อยไง เนี่ยเนี่ย ปอกออกเลยเนี่ยมันเป็นอันเสียงเห็นป่ะ วิธีปอกเอ้ามองเห็นป่ะล่ะ เนี่ย ปอกไปเลยว่าต้องไปเสียดายมัน มันกินบ่ได้แล้วปอกออก เนี่ย โบ้พี่น้องไอ้งามค่ะพุ่น โบ้ปอกแล้วก็งามตัวละเนาะ เนี่ยเวลาเขาปอกมันสิแหล่ เห็นบ่เอามือไปจับเนี่ยเอามือไปจับเนี่ยมันจะแหล่ติดมือติดเล็บบ่มันแหล่เนี่ย เนี่ยสิว่าให้มือแหล่ได้จังไดเห็นบ่พุ่นน่ะ มือแหล่เล็บอืมพุ่นน่ะโอ้ยปอกมาแล้วงามคักพุ่นน่ะ สีมันน่ะ อืม หวาน แซ่บอืม อืม ถ้าได้หัวใหญ่ๆแบบนี้สินะ จักยี่สิบหัวนะโอ้สุดยอดเลย ไม่ต้องหัวน้อยๆอืม อืม พูดอะไรนะ มีบัวหิมะบัวตะเลียเลย ทักมาหายายชมพู่ด้วย ยายชมพู่สิเมาอืม แต่ว่าเอาหัวใหญ่เด้อ อย่าเอาหัวหน่อยแบบตะปอตะแปะสิมานี่ อืมแบบนี้กินไม่ได้เนี่ย อยากได้หัวใหญ่ๆหรือหัวปานกลางสิเนี่ย นี่มันหักมาเป็นยัง เนี่ยหัวปานกลางสิเนี่ยหัวแบบนี้สิเนี่ยเนี่ยมันกินได้แต่ว่าอันนี้น้อยแบบนี้เนี่ยโอ้เพิ่นเอามาให้หลายค่ะ กินเมื่อไหร่ แซ่บ แฟนคลับถามว่า ใช้ฟันปลอมยี่ห้ออะไร ฟันดียัง ยี่ห้อ ต้นกำเนิดเพื่อนอย่างเงี้ย ยี่ห้อต้นตำรับ ยี่ห้อนี้มาแต่เกิดยี่ห้อยายผู้จมูกเกิดอืม อืม แซ่บ